นี่น้องมาทำงานใหม่เหรอค่บพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยซายค่ะพี่ชื่อซายเหรอโอ้ขยันดีเนาะนี่ทำเข้างานกี่โมงเนี่ยสิบโมงค่ะโอ้หสิบโมงเลยเหรอเช้าเนี่ยเอาแล้วเลิเลเลกงานอะ่ะสองสามทุ่มนะพี่วู้เลิกสองสามทุ่มเลยเหรอโอ้ทํทำงานหนักเ,เนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยพี่เหรอไม่เหนื่อยได้ไงทำทั้งวันเลยอะ่ะถ้าเหนื่อยก็พักนะแต่ตะกี้จะรักกับมหาพี่ง่อว่ะพี่ไปเล่นตรงนู้นนะ อาวเหอแล้วพี่มาแล้วพี่เล่นมือแป๊บหนึ่งนะรู <S <S ปไม em, ่หล่อไม่สิทธ BE oh 네ิ์ไม่คลรับจะอยากจะนับเธอเป็นแฟนฟอไม่รวยมีสิทธิ์ไม่ครับจะอยากจะขอข่วงแขนในสถานะแฟนของเธออยากเป็นแฟนก็เต็งจังเลยอ่ะแป คลิกที่ปุ่ม subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอนเอ้าคลิกเลย